สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบสวยๆกันนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ตัดริบบิ้นจำนวนสี่เส้น ความยาวเส้นละ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วนำมาพับครึ่ง ขั้นตอนต่อไป นำเส้นที่หนึ่ง จับไว้แบบนี้นะคะ ต่อมานำเส้นที่สอง มาคล้องเส้นที่หนึ่ง แบบนี้ค่ะ นำเส้นที่สาม มาซอกมาคล้องเส้นที่สอง แบบนี้ค่ะ ต่อไปนำเส้นที่สี่ ใส่เข้าไปในช่องนี้ค่ะ แล้วก็ปลายใส่ลงไปด้านหลังค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วให้นำเส้นด้านล่าง พาดขึ้นไป ทางด้านขวามือ ต่อไปเส้นนี้ค่ะ พาดแบบนี้ค่ะ เส้นด้านบน พาดลงมาด้านล่าง ต่อไปเส้นสุดท้ายค่ะ ใส่ลงไปในช่องนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ จากนั้นให้กลับด้าน จับขึ้นมาสี่เส้น เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เอานิ้วก้อยไว้ด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นด้านล่าง วางลงมา ระหว่าง เส้นนี้กับเส้นนี้ แล้วก็เอาเส้นนี้ขึ้นไปพาดด้านบน แบบนี้ค่ะ ต่อไป เส้นนี้ค่ะ แล้วก็เอาเส้นนี้มาพาดด้านบน ทำแบบนี้จนหมด ทุกเส้นนะคะ ก็จะเหลือสี่เส้น เราทิ้งลงมาหนึ่งเส้น นำเส้นล่างสุดเส้นนี้ ใส่ลงไปในช่องแรก นี่นะคะ ต่อไปเส้นที่สอง ใส่ช่องแรก แล้วไปออกช่องที่สอง แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นสุดท้าย ใส่ช่องแรก ไปออกช่องที่สามค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ กลับด้าน จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ จับขึ้นมาหนึ่งเส้น เส้นใดก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ พาดลงไปหน้าเส้นที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดไปหน้าเส้นที่สี่ เส้นต่อไปเส้นนี้ค่ะ พาดไปเส้นที่หน้าเส้นที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เส้นต่อไป เส้นต่อไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ จะเหลือสี่เส้น เอาเส้นที่หนึ่งที่เราเหลือไว้ ใส่ลงไปในช่องแรก ออกช่องนี้ ต่อไปเส้นที่สอง ออกช่องที่สองค่ะ ใส่ช่องแรก ออกช่องที่สอง ต่อไปเส้นที่สาม ใส่ช่องแรก ออกช่องที่สาม ต่อไปเส้นสุดท้าย ใส่ช่องแรก ออกช่องที่สี่ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นสอดเก็บนะคะ สอดตามแนวเส้นนี้เลยค่ะ สอดไปให้ครบทุกเส้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น จับเส้นนี้ค่ะ ด้านบนเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เอาด้านบน พับมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ พับมาด้านหน้า จับปลาย พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ใส่ลงไปในช่องนี้ค่ะ กดตรงนี้นิดนึง ให้ปลายมาออก ได้ง่ายๆ แล้วก็ล้าง ไม่ต้องมากนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปเส้นที่สอง พับมาด้านหน้า จับปลายบิดมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปในช่องนี้ กดนิดนึง แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกเส้นนะคะ พับมาด้านหน้า แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาสอดเก็บด้านหลัง สองเส้นนี้นะคะ เราจับแบบนี้มาก่อน เราจะเก็บเส้นนี้ก่อน ใส่ลงไปในช่องนี้ แล้วเราก็กดนิดนึง แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นนี้ กดนิดนึง เส้นต่อไปค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะตัดตรงนี้ออก เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ